สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปลบเพจ Facebook กันนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะลบนะครับ มาดูวิธีกันเลย ก่อนอื่นให้คนเข้าไปที่ Facebook ครับ อ่าพอเข้ามาแล้วก็ถึงหน้าหลักก็ก็ให้ทุกคนเลือกไปที่ขีดสามขีดด้านบนครับ จากนั้นก็ให้ทุกคนเลือกไปที่เพจครับผม อ่าพอถึงหน้านี้ให้ทุกคน เลือกและดูก่อนนะครับว่าต้องการที่จะลบจริงไหมนะครับ เดี๋ยวลบไป เราจะไม่ได้กลับคืนมานะ ผมขอเป็นเพจนี้แล้วกัน จิ้มเข้าไปครับผม ตรวจทานนิดนึงนะครับ ว่าต้องการที่จะลบจริงนะ เลือกไปที่ฟันเฟืองครับ หรือว่า setting บนมุมขวานะครับผม อ่า จากนั้นก็ เลือกไปที่การตั้งค่าทั่วไปครับ อพอมาถึงหน้านี้แล้วก็ให้ เลื่อนมาที่ เกือบจะสุดท้ายนะครับ ลบเพจนะครับ ตรงนี้นะ ลบเพจทะเลตาแห้งอย่างถาวรนะครับ ก็ให้ทุกคนกดไปลบนะครับ จากนั้นก็กด ยืนยันอีกครั้งครับ ลบเพจ มันก็จะเด้งกลับมาหน้าปัจจุบันนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าไป เช็คนะครับว่าเพจเราลบไปหรือยัง โอเค ทุกคนพอถึงหน้านี้ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ามันยังอยู่นะครับ ให้ทุกคน อัปเดตนิดนึงครับ ปัดลงนะครับ อ่า มันก็จะลบไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการลบนิดนึงนะครับ จากนั้นก็ให้ทุกคน back กลับครับ หรือว่าถ้าใครต้องการที่จะลบเพจเอ่ออื่นต่อเนี่ย ก็ให้เข้ามาลบได้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลบเพจ อีกเพจหนึ่งนะครับ เป็นเพจนี้แล้วกัน ก็ทำเหมือนกันเลยครับ ไปที่ setting นะครับ ไปที่ ทั่วไปนะครับ แล้วก็มาที่เพจ แล้วก็เลือกลบเพจครับผม กดลบเพจครับผม อ่าพอถึงหน้านี้ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าเพจบางเพจมันยังจะไม่สามารถลบได้นะครับ เพจได้ถูกตั้งค่าเป็นโหมดลบนะครับ คุณสามารถยกเลิกการลบนี้ได้ภายใน สิบสี่ วันนะครับ ถ้าใครเปลี่ยนใจ อ่าไม่อยากลบก็ให้ทุกคนกลับมาแก้ไขนะครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะติดกลับนะครับผม แค่นี้เองครับทุกคนง่ายๆครับ ใครก็ทำได้จ้ะ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ Mambo สวัสดีครับ